สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับ Yamaha นะครับ New Grand Filano Hybrid นะครับ 2023 นะครับสำหรับวันนี้เองนะฮะก็เราได้มีโอกาสมาชมนะครับรถสีใหม่ในรุ่น Grand Filano ที่เรียกได้ว่าเป็นโมเดล 2023 นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวเนี่ยทั้งหมด 2 รุ่นนะครับรุ่นท็อปเนี่ยก็คือรุ่นของเบรก ABS นะครับแล้วก็รุ่นรองลงมานะครับที่เป็นรุ่น standard เนี่ยก็คือตัว UBS นะครับก็มีการเปิดเฉดสีใหม่ทั้ง 2 รุ่นเลย เพราะต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ตลาด segment นะครับรถสกูตเตอร์ขนาด 125 cc เนี่ยเรียกได้ว่าเดือดมากๆเลย เพราะว่าทุกๆแบรนด์ทุกๆค่ายนะก็ต่างงัดกลยุทธ์ลูกเล่นนะฮะจุดเด่นของตัวรถออกมาขายกันแบบเรียกได้ว่าสุดจริงๆนะครับวันนี้อยู่กับ Grand Filano ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมในกระแสนะรถสกูตเตอร์ 125 cc เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับที่ใครจะหามองหาสกูตเตอร์ 125 cc เนี่ยต้องมอง Grand Filano นะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยตัว Grand Filano เนี่ยมีอะไรใหม่บ้างมีสีไหนบ้างนะครับและตัวรถมีลูกเล่นอะไรบ้างเรามาตามกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะครับมีการเปิดตัวสีใหม่นะครับอย่างที่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับนั่นคือสีน้ำเงินเงานะครับแล้วก็มีสีเทาด้วยนะครับ Elixir Grey นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสีเลยตัวสี Super White แน่นอนครับตัว ABS นั่นถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะของทาง Grand Filano ก็จะมีจุดสังเกตง่ายๆเลยนั่นคือตัวเบาะเป็นสีแดงนะครับระบบเบรกเป็น ABS สำหรับในส่วนของรุ่น standard นะครับก็มีเปิดสีใหม่เหมือนกันนะครับทั้งหมด 4 สีนะครับสีที่เป็นสีชูโรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นั่นคือตัว Nudie Pink นะครับเป็นสีที่เรียกได้ว่าบ่งบอกความมีสไตล์นะฮะดูเรียบหรูนะดูมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับแล้วมีสี blue นะครับ Indigo Blue นะครับก็เป็นสีออกเป็น semi-gloss นะครับเป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านนะครับสีดำนะครับแล้วก็สีแดงสำหรับสีเนี่ยอยู่ในรุ่น standard ต้องบอกเลยว่าทาง Yamaha เนี่ยทำการบ้านมาเรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวกับการเล่นเฉดสีการเลือกสีมาที่ดูมีสไตล์นะครับมีความหรูหรานะครับมีเรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยแน่นอนครับเรามาพูดถึงตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับนอกจากตัวสีที่เปิดใหม่กันไปแล้วนะครับทั้ง2รุ่นทั้งตัว ABS แล้วก็ตัว UBS Standard นั่นเองตัวรถเองนะก็มีลูกเล่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะถ้าใครกำลังมองหารถสกูตเตอร์ไว้ใช้สักหนึ่งคันสิ่งแรกเลยนะนั่นคือความมีสไตล์นะครับของ Grand Filano นะใครๆหลายคนเนี่ยถ้าพูดถึง Grand Filano เนี่ยต้องนึกถึงเลยนะนึกภาพออกเลยว่าต้องเป็นรถสกูตเตอร์ 125 cc ต้องเป็นรถสกูตเตอร์ที่ขี่ง่ายท่านั่งนะครับที่มีการออกแบบมาเฉพาะตัวมองถึงทางด้านกายศาสตร์ตำแหน่งท่านั่งตัวเบาะการวางเท้าระยะแฮนด์เนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยไม่หลังงอนะครับหลังตรงนะครับขายืดขาเหยียดนะการวางเท้าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดูสบายสมส่วนนะตามหลักแบบกายศาสตร์เลย อีกหนึ่งอย่างเลยนั่นคือสไตล์ของตัวรถแน่นอนนะครับว่าตัวนี้เป็น New Model นะครับมีการปรับเปลี่ยนตัว Fairing นะก่อนหน้านี้ตัว Daytime Running Light ตัวระบบไฟนะครับที่เรียกว่าเหนือกว่าคู่แข่งนั่นคือเป็นแบบ Full LED ทั้งคันเลยทั้งไฟหน้าทั้งไฟเลี้ยวไฟท้าย Daytime Running Light นะครับตรงนี้ดูเด่นดูสง่านะทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมีลูกเล่นนะครับและเรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองนะของใครหลายๆคนบนท้องถนนนะดูดีเลยทีเดียวต่อมานะฮะนั่นคือตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับที่เป็นแบบ Full Digital เลยนะครับมีทั้งหน้าจอในส่วนของตัว LCD ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว TFT ด้วยที่เป็นจอสีนะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีสง่าราศีมากยิ่งขึ้นนะครับดูสวยนะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นมุมมองของผู้ขับขี่เนี่ยที่ทำให้ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและทำให้ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นมีความ luxury มากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายเลยนะครับที่ทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยต้องตาต้องใจของใครหลายๆคนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนต่อมานะครับเราไล่กันมาลงเรื่อยๆเลยนั่นคือการเติมน้ำมันถังน้ำมันนะครับเป็นแบบ one action นะ one action ยังไงในหลายๆรุ่นในท้องตลาดเปิดฝาถังเปิดที่ครอบถังเปิดจุดเปิดสวิตช์โอ้โหหลายขั้นตอนนะครับ New Grand Filano Hybrid One Action นะครับเปิดปุ๊บเติมได้เลยง่ายๆนิดเดียวนะครับแล้วก็ตัวถังน้ำมันเองก็อยู่ที่คอนโซลนะครับนะ fairing ทางด้านซ้ายมือนะครับใต้ตำแหน่งตัวแฮนด์นะครับเติมง่ายนะต่อมาเลยนะครับนั่นคือตัวเบาะนะมีการปรับเปลี่ยนใหม่การใช้ตัวเบาะเป็นสีแดงและมีลูกเล่น texture นะครับมีโลโก้นะครับลูกเล่นโลโก้ต่างๆ emotion emblem ต่างๆนะทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาให้ดูมีความ luxury ความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งอย่างนะครับแน่นอนครับตามชื่อเลยนะฮะนั่นคือไฮบริดมีการผสมผสานตัวไฟฟ้าตัว Smart Gen นะครับตัว Generator เนี่ยเข้ามานะเสริมกำลังทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับเครื่องยนต์ยังคงเป็น 1 สูบนะ125 cc นะแต่มีการผสมผสานของตัว มอเตอร์ไฮบริดเข้ามานะทำให้การขับขี่เนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นสนุกมากยิ่งขึ้นนะมีการเสริมกำลังจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าออกแบบมาตอบโจทย์พื้นฐานเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปเหมือนกับโมเดลก่อนหน้านี้เครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์เดิมนะเป็นเทคโนโลยี Blue Core เพิ่มเติมในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองสักเล็กน้อยนะครับด้วยความที่มันเป็นรถไฮบริดนะครับมีการผสมผสานระหว่างตัวน้ำมันนะครับแล้วก็ ตัว Smart Gen นะครับการระบบขับเคลื่อนจากไฟฟ้านะทั้งไฟฟ้าแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ผสมผสานกันเนี่ยแน่นอนครับความประหยัดก็จะเกิดขึ้นในเมื่อเราใช้ความเร็วที่คงที่ทางโรงงานในเคลมมาเลยว่าสามารถวิ่งได้นะประมาณ 60 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ถังหนึ่งอยู่ประมาณ 4 ลิตรกลางๆ เกือบๆ 5 ลิตร ผมคิดว่าวิ่งได้แบบหลายร้อยโลอ่ะ200 โล 300 โลได้เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยนั่นคือระบบช่วงล่างนะครับข้างหน้านี่เป็น telescopic นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นตัว strut spring ตัวล้อด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 12 นิ้วเท่ากันเลย ด้วยความที่เป็นตัวรถที่กลุ่มเป้าหมายนะครับจะเป็นรถที่คนขี่ไปออกกำลังกายใช้งานในเมืองนะครับง่ายๆจ่ายตลาดพ่อบ้านแม่บ้านส่งลูกไปโรงเรียนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับนักศึกษาวัยรุ่นนะฮะที่กำลังมองหารถที่มันมีสไตล์เป็นของตัวเองแน่นอนครับเขาก็ต้องเลือก Grand Filano Hybrid แน่นอน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมเรามาพูดถึงในส่วนของเทคโนโลยีกันบ้าง แน่นอนครับตัว ABS นะครับจะเป็นกุญแจ Smart Key และในส่วนของตัวรุ่น Standard เนี่ยจะเป็นแบบกุญแจธรรมดากุญแจปกติ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไป เทคโนโลยีก็จะแตกต่างกันออกไป ในส่วนของตรงนี้ และในส่วนของเทคโนโลยีเครื่องยนต์นะฮะยังมีในส่วนของ SSS นะครับ Start Stop System นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบการทำงานนะที่จะมาเป็นรอบเดินเบาในช่วงที่รถติดนะรถหยุดนิ่งนะครับในการใช้งานในเมืองเนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยกินน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลงนะก็ถือว่าเป็นตัวแปรหนึ่งอย่างนะที่ทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเทคโนโลยีมีเยอะครับมีทั้งกุญแจ keyless มีทั้งตัว ABS มีทั้งช่องจ่ายไฟอเนกประสงค์ มีหน้าจอ TFT มีหน้าจอ LCD โหต้องบอกเลยว่าน่าใช้เลยทีเดียว ก็เลือกเอาตามชอบนะ ใครชอบแบบไหนชอบสีไหนชอบความปลอดภัยแบบไหน คุณสามารถเลือกซื้อได้ สามารถไปชมตัวจริงได้ที่ Yamaha Square ทุกสาขาเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าเกลื่อนเมืองแน่นอน เพราะว่าใครหลายๆคนกำลังรอเฉดสีพวกนี้อยู่นะครับ Duty Pink Super White นะ Indigo Blue นะครับโหหลาย ๆ สี สีสันสวยหมดเลย ตัวเบาะก็สวย ตัวสีก็สวย เรือนไมล์ก็สวยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเรือนไมล์อยู่ใน segment ที่ดูดีเลยทีเดียวรูปทรงต่างๆ ทุกอย่างดูสวยงาม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับสกูตเตอร์สักหนึ่งคันนะถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับ New Grand Filano Hybrid 2023 ไปชมตัวจริงได้นะที่ Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลย วันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งต่อไปเนี่ยจะมีรถรุ่นไหนโมเดลไหนโมเดลใหม่จากทางไทยยามาฮ่าเนี่ยฝากแฟนๆ Superbike ติดตามมาด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ